ล่ในใน,ในี้ห็ดย่งกินเนี่ยได้เฮ็ดย่งและฮาสตุ่มกัเปียกชาลูกก็เล่นคือขัเปียกมากนี่จังห่าแยการตุมคนเขาม่แย่เลยว่าแถวไนพูดสางใหญ่เนาะมันออกชามันดินชามชิมเ่ยซื้อและอุทาจ้าเที่ยวคนขายจังๆยู่ สบายดีสบายดีกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบนสุขูทุกคนเนาะเมื่อเนี้ยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะตากน้ำสางพี่น้องวิธีชีวิตเนาะการเป็นอยู่พี่น้องการดำรงชีวิตเนาะอยู่ลาวเฮาพี่น้องตอนนี้นะเช้าคนได้มาตากน้ำสางเนาะเาก็เลยสิมาไายพ่อแม่พี่น้องได้มาเบิง่งมาโซนมืกันพี่น้องเลย

มกแต่ง่อยใหญ่ครับเนาะลอยใหญ่เออโอ้เราเหนเรลี่ยงป้า่เนี่านอกยบ้านเขาแต่งนป่าตัวาเลี้ยงป่าเนี่ยปังป้าป่าวะ ทองอไผ่ไผ่ไผ่สบายนาะจะน้อนอยู่หน้านา่โอ้ยมาเฮึงเลยมาไรเลื่อนป้ายแล้วสบายนอ่เลี้ยงป้ายยังไเนี่ยไ่ไลปายเลยนี่ยไ่ปางเลอหอเมื่ออดได้โล่แหละ ่ามลูกแต่มันหนีหนูไปเดือนนั่งนี้เหรอน้ำน้ำยนไม่อยู่ขวพ้นเลยวะที่มีจักไและคนบโตกอยากบอ่อนบนลูกไปเห็นเห็นเาเื่อย่งชวอนวดอนแ้วาคนคนามตรงเขานี่ผู้เผานี่ได้ทีนี่เขาซื้อน้ำะ โอ้แม่โต๊ะสื่อโอ้สบายแล้วอุ้ยหาซีฟเออสบาย,ลบายลแล้วกับพ่อสื่อและหาซีฟดีกว่าเจ้าสื่อตูกอันนี้แปดพัดแนแม่หนาเออโต๊สื่อจังหวัดเขาสนี่มันมาบูกูนี่เบิ้งปีนี่มันสิยั่งแข็งเลยกินของ,ขอ,งอ้อมขาดไปนี่มันก็นยังบูเขาเนาะโอ้ยเข่าเชยเข่าอีกเลยเด้งจะเด้งด้วยเนื้อก๋วยงัวงนี่ก็เก่งขากเนาะนอนเผาเนาะ น้ำสางพี่น้องตักน้ำสางเ้ยพี่น้องเลยทั้งไตหพวมามามาเล็นที่ื่อมาเลียน มันมีคนพาแนะเดี๋ยวนี้เขาเมือไทยเบิดเนี่ยมาเฮ้องเลยนะเมาเฮงอ่ะงุกคอยแต่ว่ามาบบานนะมาบางทีมาเหมือสซ่องหรือานี้โอ้ตัมาบ้าฮืีงเป็นได้มาได้สี่คืนเลย ออสบายเนาะสื่อกันดีแล้วเนาะนคนไปหายไปกระปุ้ยเนะาะหาสีผันก็สื่อมางเนาะมันสางจะคายเนาะ

แ้งเลยตอะอนนะ่อนเนาะโอ้แป้งทัวหรพี่น้องเลยอย,อยามนี้ทงนั่นอีเดียวเรานะสาวบอสิไปน้ำพวงนั่นแหละมาถ่ายเอาจอ้ะายก็เ ขา <c oughs> ยจะลง Youtube ข้าเข้ามาบึงอยู่บนนอกบนหน้าเขาตักน้ำสางห <c oughs> ลอ่อคนนก็ข้าขนาดรเราโรวิโกเแถนี้ก็นอกจบเมค่หยเสือมมันน้้าาิใใ บ่เออเออเออเรานอนอยู่หน้าประจำเนาะพีน่น้องเรานอนอยู่เตียงหน้าประจำเนาะโอ้มากลนะาแล้วนะพี่หนอกยาเดอ้ออย่าเดอ้ออย่าเด,อาเดอ้อ,อดีสั่งเฮาดีแท้อ,อืเรานอนอยู่หน้าเนาะพีน่น้อง ใส่ไฟโซลาเซลล์พี่น้องเ้านอนอยู่ยหพก่นอนตามควากมันสางใส่หลอแล้วสุกเมื line, ่อไหร่เมื่อบานก็ใกล้เติบพี่น้องนาะประมาณลักป่าเนาะพี่เนาะห่างจากบ้านประมาณลักป่านะเฮ้ยมาเข้ามายัง

คนเขาไม่เงียเลยว่าแถวนีนเออแถวไนแเงยเรยโอ้ยแหลนน้ำกวดอย่อีสัเอ้ตะานอยานี้ขากเนาะ่คนไนกระตาเออนี่ยเสียงหลดอยู่ทางตะฮางออดี่ต่วันแนวนี่เสียงหลดดักะฮางนมากเลียงชงไก่ไก่สุดยอออเอาน้ำเติ้โคเลยออ ังว่าเอ,งอ็งโบ้ให้เขาเขามาไก่เนี่ยมันแม่ลูกอ่อนอิงหยันมันค้งอืมแม่ง่ลอันเอง็งอยู่หัมันเป็นนั่งอ่อันเอ็งโบอ้อยู่หันหยันมันโดดใส่เขามันไหลหลุดออกมาหมแห่โบ้แดงเลยก็นั่งเขาไปจนโค้งโตอยู่ดีป่ะซอกลอกสักแรกอืมบ้าเจ้าดิสบายเนาะอยู่หายู่ไหน ช่องทำตีสบายเนอะแล้วพอลูกตัวจังหวาเองเบิ่งคือลูกอีโต้คนน่ะคือบักลูกหล่ามันแม่นไหมสันวะเฮ้ยเดิมมันอยู่ไทยอีผุนตัวเองว่าแม่นแล้วนะสันวะอยู่ไทยก็ยันมันมาเลยเฮ้ยมันโมเดว่ากับเจ้าบ่อสันเองว่าเดี๋ยวมันทามเจ้าหูมันดูทามเลยผมได้หน่อยจุ้ยสันวะโอ้ทามเลยตัวเองว่าเขาบบจักกับไก่จักเขาหักบบทามคอยหันบึ้งหันคือเสันวะ

่ามันลงพแคมน้องแ่มันเนแ่ยเสิผ้าเขาไปเนย่ไหมือแดงทาง่นสมไม้ก็มาเน้สมไมก็มาแต่ว่าอากาศเนาะอยู่บานนอกบานนาเนาะวิถีชีวิตเนาะใส่ผัวมันไปใสวะจะเนี่ยจะเนี่ยเพี้ยนบนหนสาว น้าเช้ากำลังสีเอาหนามเมื่อนะพี่เนาะห่างจากบ้านเหรอประมาณโลเนาะโลโลกว่าพี่เนาะประมาณกิโลกว่าเนาะ,ะมาบ้นนานอากาศอยู่บ้านนะคเัา โอ้โหขึนเหนืไข่รมุดแดงเลยครับเหไือใครมุดแดงโอเคน้องพี่น้องคลิปนี้เาก็สิได้จบไว้เพียงสำนีก่อนพี่น้องเลยจะได้กับฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้เอ,อเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเข็ดลิปต่อๆไปเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเลย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อะตรงให้ตรงมาเนาะ